是讲，要买下去下过小李是，
<laughs> หนีไปไหนหนีไปไหนอาม่า <laughs> อ่าชงเหลียงเหรอไปอาบน้ำเหรอคะ
ชงเหลียน จ้ะ
อาบน้ำแล้วไปไหนคะ
ชงเหลียน 看风景。
<laughs> ทำอะไรอาม่า
ชงเหลียน
ชงเหลียงใจหน้าจีชงเหลียง ไปอาบน้ำตรงไหน
在这里吗？
อ๋ออาบน้ำโป๊โป๊เลย โอ้ย อ่ะดีๆนะมา ช้าๆส่งอาม่าถึงหน้าห้องน้ำเลย
啊，
อาบสะอาดสะอาดนะ
谢谢。